สวัสดีครับ วันนี้คิวจะมาตกปลาช่อน ด้วย Texas rig นะครับ ยามโควิดเหมือนเดิมนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ คิวให้ดูหมายก่อนนะครับ ยาวเลยนะครับหมาย ผลงานจะเป็นยังไงดูกันครับ โดนแล้ว นี่นะครับ กัดชงสลาตันนะครับ นี่นะครับ เต็มปากเต็มคำ อื้อหือ ชงสลาตันนะครับ เต็มปากเต็มคำ สุดยอดครับตัวนี้ เป็นไงบ้างครับ
แห้วดีครับ
เป็นยังไงครับ ตอนนี้ยังกัดอยู่ไหมครับ
แสบขาหมดแล้วเนี่ย กัดมากเลย
อะไรเหรอครับ
หมด
กัดแล้วครับ แต่นิ่งนะครับ โดนอีกแล้ว นี่นะครับ กัดชงสลาตันตัวเดิมเลยนะครับ สวยงามครับสวยงาม กัดสลาตันตัวเดิมเลยนะครับ เยี่ยมครับเยี่ยม